อือหือ วันนี้อากาศดีดี เหมาะกับการออกกำลังกายสุดๆ เลยนะเนี่ย ว่าแล้วก็แวะมาที่สนามแบดแถวบ้านหน่อยดีกว่า โอ้ย คนเยอะเหมือนเดิมเลย หนุ่มๆ สาวๆ ตีแบดกันเหงื่อโทรมกายเป็นแถว เสียงตบลูกปุ๊ดป๊าดป๊าด ฟังแล้วคึกคัก แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันเห็นยายป้าคนหนึ่ง ดูน่าจะเป็นแม่ค้าขนมถ้วยอยู่แถวนี้ แกเดินถือของพะรุงพะรังเข้ามาในสนาม สงสัยจะมาส่งของ แล้วก็มีน้องวัยรุ่น เห็นกำลังจะลงสนาม น่าจะเพิ่งเลิกเรียนพิเศษ หรืออยากจะมาตีหลังจากชั่วโมงเรียนออนไลน์แน่เลย รีบวางกระเป๋า แล้ววิ่งไปช่วยคุณป้าถือของทันทีเลยจ้า หูย น้องเขาเอาใจใส่คนอื่นดีจังเลยเนอะ แถมยังพูดจาเพราะๆ กับคุณป้าอีกด้วย ยิ้มแย้มแจ่มใส แบบนี้สิ ถึงเรียกว่าคนดีที่แท้ทรู แบบเนี้ยต่อให้ออกกำลังกายเหนื่อยแค่ไหน ก็รู้สึกสดชื่นหัวใจขึ้นมาทันทีเลยนะ สนามแบดเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ออกกำลังกาย แต่เป็นที่สร้างมิตรภาพและความดีงามเล็กๆ น้อยๆ ในสังคมด้วยนะ เจอแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆ เลย